วิธีการดูเหรียญเสมาท่านพ่อลีนะครับดูยังไงโดยเฉพาะบล็อกแตก1และแตก2นะรอยตัดเขาจะ ค่อนข้างเหมือนกันนะครับภาพและเสียงคมชัดนะพี่ๆนะ สำหรับเหรียญแตเหรียญเสมาแตก1นะครับเหรียญนี้นะครับผมทำการขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพสวยมากเดี๋ยวผมขออนุญาตกล้องซูมชัดนะ กล้องซูมชัดเจนนะครับ เหรียญเสมาท่านพ่อลีนะครับบล็อกนิยมแตก1นะครับวิธีการแยกบล็อกก็คือตรงนี้นะตรงธรรมจักรพระปัญจวัคคีย์เนี่ยนะครับจะมีหมอนนะครับ1หมอนตรงนี้นะครับเขาเรียกแตก1นะครับคือเนื้อเกินเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ชำรุดนะนี่คือแตก1นะครับส่วนแตก2นะครับก็จะมี สองหมอนนะครับแตก2จุดก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ วิธีการพิจารณาโดยรวมนะครับพี่ๆนะครับวิธีการพิจารณาโดยรวมนะครับเหรียญบล็อกนิยมแตก1และแตก2สภาพสวยนะครับ ยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับยิ่งดำยิ่งแพงดำต้องเดิมดีวิธีพิจารณาพระผิวเดิมกับไม่เดิมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ด้วยนะครับ ดูที่แตก1ก่อนละกันนะครับ ดูที่ใบหน้านะผมจะวางคู่กันละกันนะครับดูเหรียญนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับหยิบขึ้นมาส่องตรงไหนก่อนนะครับให้ดูใบหน้าขององค์พระพุทธก่อนนะครับพี่ๆนะ ใบหน้าขององค์พระพุทธนะครับนี่ฮะอยู่ในเกณฑ์พระสวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามไม่ซูมกล้องดีกว่านะครับ ซูมแล้วมันจับโฟกัสยากนะครับ แป๊บนึงนะครับพี่ๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ใบหน้านะครับขององค์พระเนี่ยนะครับจะไม่เรียวเล็กแหลมนะครับจะมีมิตินะครับ นี่ครับมีเส้นผมมวยชัดเจนมีรอยหวีชัดเจนนะครับ องค์เหรียญนี้สวยมากจมูกโด่งเลยนะครับ อยู่เกศสวยจมูกโด่งนะครับองค์พระพุทธนิ้วมือต้องนับนิ้วได้นะครับ อันนี้การพิจารณานะต้องจำจากองค์พระเป็นหลักนะครับหน้าตาขององค์พระเนี่ยจะไม่เรียวเล็กแหลมนะครับไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแตก1แตก2บล็อกไม่แตกองค์พระพุทธบล็อกหน้าเหมือนกันหมดนะครับดูเทียบกัน นี่ครับ องค์พระพุทธนะครับผมจะต้องมีมวยมีเส้นหวีนะครับหน้าตามีร่อง นะครับไม่เล็กเรียวแหลมนะครับมีมิติ หูนะครับ มีเส้นคงเส้นคอนิ้วมือนะครับนับนิ้วได้นะครับ ดูองค์พระพุทธให้แม่นนะครับจำองค์พระพุทธนะครับเพราะว่าของเก๊เนี่ยน่าจะเล็กเรียวนะครับ และที่สำคัญนะครับเหรียญอยู่ในเกณฑ์ผิวแท้เดิมดีเนี่ยจะต้องมีเส้นขนแมววิ่งให้เห็นนะครับเนี่ยจะมีเส้นขนแมววิ่งฟับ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 นะครับ เส้นที่เป็นระหว่างเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงทะลุ2เส้นเนี่ยนะครับ ต้องมีนะครับ นี่ฮะทะลุ2เส้นเลยฟับฟับนะครับ เหรียญนี้มีไหมนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ต้องมีนะครับต้องมีนี่ครับมีนะฮะนี่ครับ ต้องมีเส้นขนแมววิ่งทะลุนะครับ2เส้น นี่ครับเส้นฟาบฟาบตรงนี้นะสองเส้นตรงนี้นะ นี่ครับพยายามส่องให้ชัดนะครับ ผมจะพยายามส่องให้ชัดที่สุด นี่ครับเห็นไหม สองเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมระหว่างเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงนะครับ สองเส้นต้องมีนะครับ ปัญจวัคคีย์นะครับหันหน้าไม่ตรงกันและตำหนิตายตัวเลยนะปัญจวัคคีย์องค์ที่4มีหัวมีขีดนะครับ นี่ครับ1 2 3 4หัวมีขีดฟับนะครับ นะไม่ยากไม่ยากนะครับ1 2 3 4หัวมีขีดฟับนะครับ นี่องค์นี้มีขีดนะมีขีดนะดูดีๆนะ นี่ครับส่องดีๆมีขีดนะครับมีขีด นะครับอ่ะกุ้งหอยปูปลานะครับคมชัดลึกไม่ตื้นเบอร์บวมนะเหรียญนี้ยิ่งสวยเนี่ยนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยวิ่งแตะแสนได้นะครับสบาย วิ่งแตะหลักแสนได้สบายนะอย่างเหรียญนี้เนี่ยผมปิดไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับ 65,000 บาทพระอย่างเดียวนะครับ ผมก็ซื้อ 65,000 นี่แหละขายชนทุน 65,000 ด้วยนะครับ กุ้งหอยปูปลาหอยสังต้องคมชัดนะครับ แล้วเนื้อเกินระหว่างวงแหวนนะเดี๋ยวผมจะบอกสูตรลับให้ด้วยนะสำหรับดูบล็อกด้านหน้ามีจุดจ่ายตังค์ด้วยนะเนื้อเกินนะครับนี่ระหว่างซอกนะครับต้องมี1จุด2จุด3จุดนะครับเนื้อเกิน เกิดจากแบบ เศษบล็อกแม่พิมพ์ชำรุดนะครับ นี่ฮะเนื้อเกินต้องมีนะครับ นี่ฮะเนื้อเกินนี่ครับ1จุด2จุดนะครับและจุดจ่ายตังค์เลยนะพี่ผมจะบอกให้นะครับ เหรียญท่านพ่อลีเนี่ย นะครับมองด้านหลังนะฟับพลิกเหรียญมานะครับ เล่นเอาที่ว่ามีขอบตัดปิ้นๆนะแล้วมีรอยตัดฟันหนูเขาเรียกตัดนิยมจะไม่มีก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมจะซื้อเฉพาะที่มีรอยตัดบล็อกแตก1และแตก2เนี่ยเหรียญเนี่ยขอบตัดตรงนี้ต้องปิ้นนะครับอย่างนี้แท้ดูง่ายเลย นี่ครับจุดนี้ขอบตัดปิ้นนะครับ นี่ครับปิ้นเหมือนกันเห็นไหมขอบเหรียญจะต้องปิ้นนะครับ เห็นไหมครับเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์บังคับนะครับจะต้องปิ้นตรงนี้1จุดนะครับทางด้านขวาบน นะครับ ด้านล่างอีก1จุดนะครับแตก1และแตก2จะปิ้นคล้ายๆกัน นะครับแต่ถ้าบล็อกไม่แตกนี่จะปิ้นอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ฮะรอยปิ้นรอยปิ้นเกินของเหรียญนะครับ87คนฝากแชร์คลิปนี้ด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะอันนี้รอยปิ้นนะครับ เหรียญแท้ผิวเดิมเม็ดผดเส้นน้ำตกต้องวิ่งนะครับอันนี้สำคัญมาก เม็ดผดก็คือเหรียญเนี่ยนะครับจะมีเม็ดผดวิ่ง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 นะครับมีเส้นเสี้ยนวิ่งลงตกลงมานะครับ นี่ฮะ เม็ดผดต้องคมนะครับนี่ฮะ มีเส้นวิ่งคมๆนะครับเห็นไหมเหรียญท่านพ่อลีจะมีผดนะครับมีกากนะครับ แววตาท่านพ่อต้องลึกคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะเหรียญนี้ก็อยู่ในเกณฑ์สวยทั้งคู่ผมขายแล้วทั้งคู่นะครับนี่ฮะ ต้องลึกต้องคมต้องชัดนะครับแววตาลึกไว้ก่อน ใบหน้าท่านพ่อจำให้แม่นนะครับไม่เล็กไม่เรียวผิดเพี้ยนจากนี้เก๊หมดนะครับ ผมบอกได้คำเดียวนะผิดเพี้ยนจากนี้ไม่มีนะครับบล็อก นะครับบล็อกเดียว ผิดเพี้ยนหน้าตาผิดเพี้ยนจากนี้เก๊เลยนะครับจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะพี่ๆอันนี้จุดลับของผมเลยนะ พี่ๆดูที่ขอบวงในนะครับผมพยายามจะส่องให้เห็นนะเอาทีละเหรียญดีกว่าหยิบยากนะครับ พี่ๆเห็นเส้นรัศมีไหมเดี๋ยวผมจะเอาปากกาจิ้มหน่อยนะ เหรียญแท้เนี่ยนะครับเส้นรัศมีเนี่ยนะครับ รัศมีท่านพ่อเนี่ยฟับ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 นะครับจะทะลุขอบมาหน่อย ในวงในนะ นี่ครับจะทะลุมาหน่อยนะครับนี่ฮะจะมีให้เห็นนี่ครับเห็นไหม นี่ครับตรงเสียนเนี่ยนี่ครับเส้นจะต้องทะลุมาเลยนะครับทะลุขอบในมาเลยนะ นี่ครับอันนี้คือจุดแท้เลยนะครับ จุดที่ใครหลายคนไม่เคยบอกนะผมบอกให้ ท่านพ่อลีเนี่ยพลิกหลังมาเนี่ยครับเห็นไหมจุดวงในเนี่ยครับเป็นจุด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 ตรงสันเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ ยันต้องทะลุเข้ามาเลยนะครับอย่างนี้คือแท้ดูง่ายนะครับจบ
เออ
ทุกสนาม
ไอ้มวยเขากลับแล้วเอาของมาให้
ชัดเจนนะใครเห็นบอกเห็นนะครับใครไม่เห็นบอกไม่เห็นนะ
วางไว้นะ
นี่คือจุดที่ทะลุเห็นไหมครับนี่ครับจุดทะลุยันเนี่ย เส้นยันเนี่ยต้องทะลุขอบเลยนี่คือเกณฑ์แท้เลยครับ นี่ครับน้อยคนที่จะบอกท่านนะครับผมบอกให้ นี่ครับจะมีจุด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 อย่างนี้แท้ครับสวยผิวเดิมจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ โอเคนะมาดูอีกเหรียญหนึ่งที่มีไหมนะครับมงคลมันโมหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ
แล้วขนมไอ้เพลงไม่เห็นมีไอ้ถุงอ่ะ
ครับ นี่ฮะจะต้องมีฟันเฟืองนะครับนี่ครับ จุดต้องทะลุนะครับ ถ้าไม่ทะลุผมไม่ซื้อนะผมบอกก่อน เหรียญเสมาท่านพ่อลีแท้และสวยเนี่ยนี่ครับขีดเส้นเสี้ยนเนี่ยยันทะลุนะครับ ปับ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 เรียงลายมานะครับ โอเคนะประมาณนี้โดยรวมทบทวนนะครับ ทบทวน แตก1และแตก2นะครับดูจากตรงนี้นะครับมีหมอน1หมอนคือแตก1นะครับ หมอน1หมอนแตก1 2หมอนนะครับแตก2นะครับใบหน้าท่านพ่อไม่เล็กไม่เรียวนะมีมิตินะครับมือเท้านับนิ้วได้นะครับเส้นเสี้ยนฟับฟับต้องมีฟับฟับต้องมี นะครับถ้าใครมีเหรียญตำหนิแบบนี้ส่งมาให้ผมได้เลยได้ตังค์แน่นอนนะครับซื้อแน่นอนนะครับเนื้อเกิน1 2นะครับเนื้อเกิน1 2เนี่ยเห็นไหม นะครับพลิกหลังมานะครับ ดูไม่ยากถ้ารู้สูตรนะพลิกหลังมาขอบตัดปิ้น ขอบตัดปิ้นนะครับขอบตัดปิ้น ขอบตัดปิ้นนะครับ อธิบายง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับใบหน้าท่านพ่อนะครับไม่เล็กไม่เรียว จำใบหน้าพุทธศิลป์เนี่ยแววตาลึกคมชัดนะครับ เส้นทะลุระหว่างยันตรงนี้ทะลุมายังขอบในนะครับถ้าส่องสันเหรียญเนี่ยด้านในจะเห็นเป็นจุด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 นะครับจบและที่เขาเรียกว่ารอยตัดฟันหนูตรงไหนวะเดี๋ยวบอกให้นะครับ รอยตัดฟันหนูนิยมนะครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ ผมไม่ว่าจะยังไงนะพี่พระท่านพ่อเนี่ยผมยังซื้อขายกันอยู่นะครับไม่ต้องห่วง นะครับเดี๋ยวส่องก่อนอยู่ด้านไหนจำไม่ได้นะครับ ฟันหนูฟันหนูอยู่อีกด้านหรือเปล่า น่าจะอยู่อีกด้านนะน่าจะอยู่ด้านนี้นะครับพลิกดูให้ดีนะพี่เขาจะอยู่ด้านเดียวนะน่าจะอยู่ด้านขวาขององค์พระนะครับ พลิกดูดีๆนะครับสองเหรียญนี้ผมปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะหน้านี่เห็นไหม จบทุกสนามนะครับ รอยตัดฟันหนู2ขีดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกรอยตัดฟันหนูนะจ๊ะ จบทุกสนามนะครับนี่ฮะฟับฟับฟับสองเส้นขึ้นไปนะครับจะตรงกันเสมอนี่2เส้น2เส้นนะครับ อันนี้เขาคือรอยตัดนิยมแต่จริงบางคนเขาดูตรงนี้ด้วยนะ ดูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้มีทั้ง2เหรียญเลยนะครับจบทั้ง2เหรียญนะครับ อย่างนี้ใครไม่กล้าแบบนะสวดพระพี่ได้ง่ายๆแน่นอนถ้าพี่เป็นนะนี่ครับขีดตรงนี้นะครับ นี่คือรอยแท้นะครับรอยตัดของบล็อกแม่พิมพ์ โอเคไหม จัดนะโอเค2เหรียญนี้ขายแล้วสเมียดนะครับแต่ก็ยังรับเข้าอยู่ใครมีสวยๆแบบนี้ผมซื้อเกิน 50,000 นะ มาได้เลยนะครับยังซื้อเกินอยู่มีดูในใจไว้อยู่เหรียญหนึ่งว่าจะไปเอาอยู่นะครับเจ้าของเปิดไว้ตั้งนานละนะครับยังไม่มีใครกล้าปะทะเดี๋ยวผมจัดให้เองนะครับ นะครับ อย่างนี้ก็นะครับสภาพอย่างเงี้ยนะครับแตก2ก็เถอะอย่างนี้ก็ได้เกิน 40,000 แน่นอนนะครับ ได้เกินแน่นอนนะครับมาเหอะนะครับขอให้มีนะครับ นะครับจัดไปใส่มาแตก1แตก2เข้าใจครบถ้วนนะครับพี่ๆนะ